สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง จากกรณีประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียล หลังจากที่เพจเฟซบุ๊กมัทุสรได้โพสต์ภาพหลุดสาวน้อยหน้าตาคล้ายลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ นอนซบกับชายหนุ่มคนหนึ่ง จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ออกมาไลฟ์สดเผยว่าออกมาอธิบายเรื่องลิลลี่หน่อย ซึ่งเจนนี่ขออนุญาตถามทุกคนว่าเพื่ออะไรคะ เพื่อให้คนที่เขารอเหยียบเรา รอย่ำเรา ต่อให้เราอธิบายยังไงต่อให้มันจริงหรือไม่จริง คนที่เขาเกลียดเรารอเหยียบย่ำเรา เขาก็ไม่ฟังเราอยู่แล้ว ถ้าทุกคนรักลิลลี่เป็นห่วงลิลลี่เป็นห่วงเจนนี่ เป็นห่วงครอบครัวเรา เราข้ามผ่านเรื่องดราม่าไปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนโฟกัสกันที่ผลงานมากกว่า เราทุกคนรักน้องพวกเรา เจนนี่รักน้องทุกคนเป็นห่วงโอเค ทุกคนเห็นข่าวแล้วทุกคนจะต้องพยายามก้าวผ่านมันไปให้ได้ เพราะว่าเราต้องสร้างผลงานต่อ และลิลลี่ต้องเข้มแข็งและเดินต่อทุกคนคะ เวลาคนในครอบครัวของเราทำผิด ไม่ว่าจะเป็นแม่พ่อน้อง พี่น้าอา เราต้องทำยังไงคะ เราต้องเหยียบหรอคะ หรือว่าต่อให้เจนนี่และลิลลี่ไม่ทำผิดหรือลิลลี่ทำผิดจริงๆ เจนนี่ถามหน่อย ถ้าสมมติว่ามีคนมาว่าคนในครอบครัวคุณ คุณจะเลือกทำยังไงคะ คุณจะปกป้องไหม ล่าสุดลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอได้ออกมาเคลื่อนไหวในสตอรี่พร้อมชู2นิ้ว ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ